Hi อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนไปทำความรู้จักในเรื่องของเสียงและอวัยวะในการออกเสียงค่ะ จะเป็นยังไงนั้นตามไปกันเลยค่ะ ในการดำรงชีวิตของมนุษย์ มนุษย์จำเป็นต้องสูดลมหายใจเข้าออกทุกวัน ลมเป็นแหล่งพลังงานสำคัญในการผลิตเสียงพูด ลมจะสูดเข้าไปในถุงลมในปอด หลังจากนั้นลมก็จะถูกพ่นออกมาพร้อมๆกัน เมื่อเราหายใจ ลมที่เราพ่นออกมาและถูกกีดขวางด้วยส่วนต่างๆ ของตำแหน่งการเกิดเสียง หรืออวัยวะในการออกเสียง หรือศัพท์ภาษาอังกฤษที่เรียกว่า articulation ผ่านกรรมวิธีหลายรูปแบบจนกระทั่งเปล่งเสียงออกมา อวัยวะในการออกเสียงที่ลมอาจจะกีดขวาง เช่น หลอดลม กล่องเสียง เส้นเสียง ช่องปาก ช่องจมูก และอวัยวะในการออกเสียงตำแหน่งอื่น ๆ เมื่อลมถูกพ่นออกมานั้น ลักษณะของเสียงอาจจะอยู่ในสภาพปิดหรือเปิด หากเส้นเสียงกำลังปิดอยู่ แล้วกลุ่มลมเข้าไปกระทบเส้นเสียงก็จะทำให้เส้นเสียงสั้น เสียงที่ได้รับก็จะเป็นเสียงสระ หรือหากกลุ่มลมถูกกีดขวาง หรือบีบช่องปากในการพ่นออกมา เสียงที่ได้ก็จะเป็นพยัญชนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เสียงในภาษาจะไม่เกิดขึ้น ถ้ากระบวนการในการออกเสียงไม่มีกีดขวางหรือรบกวนโดยอวัยวะในการออกเสียง ฉะนั้นแล้วเสียงในภาษาจึงเป็นเสียงที่ผลิตโดยเครื่องมือในการออกเสียง เสียงที่ได้ใช้เพื่อการพูดสื่อสารของมนุษย์สำหรับเสียงที่ไม่ใช่ในเสียงภาษานะคะ อาจจะถูกสร้างขึ้นโดยเครื่องมือในการออกเสียงเช่นเดียวกัน แต่ไม่ได้ใช้ในการพูดสื่อสารนะคะ เช่น เสียงผิวปาก เสียงเรอ เสียงกระแอม เสียงกรน เป็นต้นค่ะ และตารางต่อไปนี้นะคะ จะแสดงให้เพื่อนๆเห็นกระบวนการในการเปล่งเสียงค่ะ โดยเริ่มจากกระบวนการทางช่องปากและช่องจมูกนะคะ กระบวนการเปล่งเสียง articulation กระบวนการเกิดเสียง phonation phonation ค่ะ ขออภัยค่ะ กระบวนการไหลเวียนของกลุ่มลม สูดและพ่น และสุดท้ายก็จะเป็นปอดค่ะ ต่อไปเรามาดูในเรื่องของอวัยวะที่ใช้ในการออกเสียงกันนะคะ อวัยวะที่เข้ามาเกี่ยวข้องในการออกเสียงของมนุษย์ มีมากกว่าครึ่งหนึ่งของร่างกายค่ะ ตั้งแต่ศีรษะไปจนถึงช่องท้องนะคะ อวัยวะที่ใช้ในการออกเสียงนี้สามารถแบ่งระบบที่สำคัญได้ สาม ระบบค่ะ ซึ่งได้แก่ระบบที่ หนึ่ง ระบบหายใจค่ะ respiratory system ระบบที่ สอง ระบบการเกิดเสียง phonatory system และสุดท้ายระบบที่ สาม ค่ะ ระบบการแบ่งเสียง acti- act- Articulatory System ค่ะ ระบบหายใจ Respiratory System ที่ตั้งของระบบนี้อยู่ในช่วงอก Thorax หมายถึงกระบังลมหรือศัพท์ภาษาอังกฤษที่เรียกว่า diaphragm ปอด lungs และหลอดลม trachea windpipe ปอดเป็นอวัยวะที่สำคัญในการผลิตเสียงพูด เป็นต้นกำเนิดใหญ่ของพลังงานที่ทำให้เกิดเสียง บริเวณใต้ปอดจะเป็นกระบังลม ซึ่งมีลักษณะคล้ายโคมหรือฝาชีคว่ำ ตัวปอดเองก็เคลื่อนไหวไม่ได้ แต่เนื้อเยื่อของปอดยืดหยุ่นได้ด้วยการทำงานของอวัยวะอื่น ๆ กระบังลมเป็นแผ่นกล้ามเนื้อขนาดใหญ่ที่อยู่ใต้ซี่โครง แบ่งเป็นกล้ามเนื้อสองชิ้น เรียกว่ากระบังลมด้านซ้าย และกระบังลมด้านขวา หลอดลมเป็นหลอดยาวที่มีความอ่อนนิ่ม เป็นช่องทางอ่าเป็นช่องทางเดินของลมที่เชื่อมโยงระหว่างกล่องเสียงไปยังปอด
ระบบการเกิดเสียง ที่ตั้งของระบบนี้อยู่ที่ลำคอ หมายถึงกล่องเสียงและส่วนประกอบต่างๆของกล่องเสียง เช่น เส้นเสียง ลิ้นปิดกล่องเสียง กล่องเสียงเป็นอวัยวะที่อยู่ตอนบนสุดของหลอดลม มีความซับซ้อนภายในตัวกล่องเสียงประกอบด้วยกระดูกอ่อนหลายชิ้น จัดตัวเรียงกันอยู่ในลักษณะช่วงบนกว้าง ช่วงล่างแคบยึดติดกัน โดยลิ้นปิดกล่องเสียง มีรูปร่างคล้ายลูกละมุดสีดาหรือลูกพิกุล โดยที่ปลายด้านแคบติดกับลูกกระเดือก แต่อีกปลายหนึ่งเป็นลิ้นปิดเปิดได้ เวลากลืนอาหารลิ้นปิดกล่องเสียงจะเปิดและช่วยปัดอาหารไม่ให้หลุดเข้าไปในกล่องเสียงและหลอดลม ต่ำรองลงมาจากลิ้นปิดกล่องเสียง ด้านหน้าก็จะเป็นไทรอยด์ ด้านหลังก็จะเป็นกระดูกอ่อนอะริทีนอยด์สองชิ้น เกาะกับไทรอยด์ในด้าน